สวัสดีครับอยู่กับผมสองข่าวเดียว Channel ครับพี่น้องวันนี้เฮาได้ก๋วยจั๊บมาครับพี่น้อง ไปซื้อมาบางหันนี่ครับ เพื่อจะได้กินอู้เส้นอืดแล้วครับพี่น้องต้องฝ่าคนเข้ากันครับ เพื่อจัดจานจัดหยังครับพี่น้อง เส้นอืดก่อนครับ เพื่อจะได้กินครับแต่ว่ากระแสเพื่อเก่าครับ อู้พริกเผ็ดๆเลยครับ หมูเด้งก็ เดินหนุ่มดีแห้งพี่น้องเลย บรรยากาศตอนบ่ายสองคือเก่าครับ บรรยากาศยามหนาวๆตอนบ่ายสองครับ กินข้าวเหลือกินตอนบ่ายสองเลยนี่ เดือดยังไงเลยพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้อง นี่ครับ หมูเด้งหนึบๆเลยพี่น้อง มาเด้อมาแซ่บๆกันครับ ก๋วยจั๊บนี่ไม่กินยากก๋วยเตี๋ยวอยู่ครับ เส้นบ่ยืดบ่หยังครับ บ่ได้สูตรครับพี่น้อง กินยากอยู่ครับก๋วยจั๊บ อู้เดือดตอนยังไงเลย บรรยากาศยามหนาวๆนี่ สดหอนๆนี่คือสิมีแห้งครับพี่น้อง คักขนาดพี่น้องเอ้ยความเผ็ด มันก็บ่คือเส้นก๋วยเตี๋ยวพี่น้องเอ้ยมันเละๆครับ ถือจนปวดมือนะครับพี่น้อง โอ้ยผักแกมครับมื้อนี้ เพิ่นบ่ได้ให้ผักมาครับ เสียสูก็บ่มีครับ ลืมซื้อมาตัวละเสียสูก็ได้ มาต่อครับพี่น้อง ใครเห็นเป็นเล็บเป็นสีก็ เพิ่งทาเล็บมามื้อวานมื้อก่อนนี่ครับ เห็นแนวทาเล็บบ่ได้ได้ข่อย มักโดดแต่ว่าข่อยว่ามันกระเทยนะครับ เป็นแฟชั่นครับ แฟชั่นโคเรียครับ มาครับวู้หมูเด้งสองตอนยังไงเลยครับ งัดงัดเลยครับพี่น้อง ถ้าข้อยกินมุมมากก็ขอโทษขออภัยนะครับ ความแสบมันบ่ปรานีไผดอกครับ โอ้ยลมมากครับพี่น้อง ได้ยินเสียงเพลง แว่วๆจากวัดนำครับ เสียงรบกวนก็ขอโทษขออภัยนะครับ โอ้ยมือคือสั่น มือสั่นแฮงพี่น้องเลย บ่แม่นว่าบ่ได้เป๊กเหล้านี่ครับผมบ่เป็นคนกินเหล้าครับแต่ว่ามือมันสั่นครับมันหิวแฮงไปจ้ะครับ นี่ครับเลือด แซ่บมากเลยพี่น้อง วันแลนลงทงครับ ความแซ่บ โอ้ยมือคือสั่นเลยครับพี่น้อง ปวดมือว่ะวัคซีนนี่คือยังบ่ทันได้ฉีดอยู่คือปวดมือไว้ โอ้ย มันก็กินยากอยู่แล้วครับพี่น้องก๋วยจั๊บ เส้นมันตัดกันครับมันบ่ยากคือจั่งก๋วยเตี๋ยวครับมันบ่ได้ เว้ยพี่น้อง ติดปากติดข้างขอโทษขออภัยด้วยครับ มีผักแกมได้พี่น้องคิดถึงบักถั่วกับกะปิเลยครับ กินฝวกต้มเนี่ย เอามีบักถั่วกับกะปิเลยครับ คือสิแซ่บคือสิซวงครับพริกจีเหมือนครับ คำใหญ่ๆนะครับค่อยสะใจครับ จักไงคือหน่อยบุครับมันไหลลงคือเก่าครับ มันบ่คือเสียงก๋วยเตี๋ยวครับ เป็นการกินรัวๆเลยครับบ่ค่อยได้เว้าปานใดเลยครับ น้ำซุปนี่หอมกระดูกหมูเลยครับพี่น้อง อู้ ความเผ็ดขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง หมูยออุบลครับ ถ้าหมูมากก็ขอโทษขออภัยเลยนะครับ ของกินยากก็นี่ก๋วยจั๊บ ถ้าใครเห็น คลิปนี้เวลาอะไรก็คอมเมนต์มาเลยครับเด้อ เห็นตอนจะทุ่มก็คอมเมนต์กันมานะครับคลิปนี้ จัดให้พวกสายนอนดึกเลยครับกินอยู่ว่าสายนอนดึกเลยนะครับ คำสุดท้ายครับพี่น้อง เบิดแล้วครับกินยากแห้งครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้อง ผมขอลาเพียงส่ำนี้นะครับสวัสดีครับ